เซตสกิล สี่ วี สี่ ที่เล่นกันเป็นทีมที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามหัวร้อน วี สี่ เอ หนึ่งสองสี่ ปล่อยสนามแม่เหล็ก แปด เมตร ปิดกั้นการใช้งานสกิลของศัตรูทำความเสียหาย ยี่สิบห้า หน่วย สกิลนี้ให้นำไปทุกคน อันวาโลสร้างความเสียหายจากระเบิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มระยะ สิบเปอร์เซ็นต์ โมโคแสดงศัตรูที่โมโคยิงให้ทีมเห็น ห้า วิ แบบบุกพลัง หกจุดห้า วิ มาโลเพิ่มความเสียหายตามระยะห่างสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าศัตรูติด mark จะเพิ่มความเสียหาย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามสกิลนี้สำหรับมือระเบิด หนึ่ง คนในทีม ส่วน สาม คนที่เหลือ ออโทเมื่อคนล้มศัตรูจะแสดงศัตรูอื่น ยี่สิบ เมตร และลดความเร็วของพวกเขา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัสตินผู้ใช้และเพื่อนร่วมทีมในระยะ สิบสอง เมตร สามารถป้องกัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าดึงเพื่อนเร็ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสกิลนี้เลือกกันไปอย่างละหนึ่งสกิล นอกนั้นเป็นสกิลชาร์จตามความสมควร ส่วนคู่หูวิปตันเพิ่มระยะการปาระเบิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ให้สำหรับมือระเบิดในทีม หนึ่ง คน ส่วน สาม คนที่เหลือ ร็อกคูนลด cooldown สกิล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอเทมเสริมแผนที่เสบียง หนึ่ง คนเอาไป นอกนั้นเป็นกองไฟ สไตล์การเล่นทั้ง สี่ คนนะครับ ต้องอยู่ในตำแหน่งที่ซ้อนกันได้นะครับ คบกันได้นะครับผม แค่นี้แหละก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามหัวร้อน อยากจะปาโทรศัพท์ทิ้งนะครับสำหรับใครที่เจอเซตใบทั้งทีมนะครับ หัวร้อนกันไหมครับ ลองคอมเมนต์หน่อย
โอ้โห
โห
First blood.
จัด
ระวังหลังนะพี่จักร
ผมได้สาม
ดาวดาวดาว บนดาวบนดาวสุขมันได้
ตายแล้ว
Skill cooldown อยู่
ใบสาม
โดนโอ้ยใบสามใบสี่เลย
ตรงนั้นดิผมพี่
โอ้ยเชี่ยรอสองเลย